Spectacle Concert ปรากฏการณ์คอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่รวมบอยกรุ๊ปตัวท็อปของไทย Proxie Atlas PERSES มาขึ้นโชว์บนเวทีเดียวกันแบบเต็มรูปแบบในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พร้อมกับกิจกรรมที่ให้เหล่าเธอนะมาบอกรักพวกเขาในสัปดาห์ของวันวาเลนไทน์อีกด้วย วาเลนไทน์นี้นะครับไม่ต้องไปไหนมากุมใจและบอกรักกับ สาม บอยกรุ๊ปที่โตวันโตคืน ไม่ต้องฝืนใจเป็นแล้วหม่ำหมีนาทีนี้โคแฟนพร้อมต้อนรับค่ะ กับกิจกรรมที่มีในวันงาน Love Symphony Fandom บอกรักเต็มที่กับคนของเธอได้เลย ช้าไม่ได้นะครับ เพราะราคาบัตรที่มาพร้อมกับผังในรอบ Early Bird นั้นสุดแสนจะคุ้ม เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทโซน C ตามด้วย หนึ่งพันห้าร้อย บาทโซน B และ สองพันสองร้อย บาทโซน A นะครับ โซนนี้เป็นโซนยืนทั้งหมดเลยนะ และสำหรับโซนที่โคตรของโคตร วี ไอ พี ที่นั่งชั้นลอยจัดเป็นห้องพิเศษสำหรับคนแกรมแกรมไม่ใช่แค่นั้นเขามาพร้อมกับโซนรับรองคุณเธอ พร้อมรับเซต food and beverage ไฮโซสุดๆ โดย หนึ่ง ห้องสำหรับ วี ไอ พี นะครับจะมีที่นั่งทั้งหมด สี่ ที่นะ อยู่ที่ราคา สองหมื่น บาท ตก ห้าพัน บาทต่อที่นั่งนะครับ พร้อมรับเซต food and beverage มูลค่ารวม สองพันสี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง ห้องไปเลย และ หนึ่ง ห้องสำหรับ วี วี ไอ พี อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ จะมีที่นั่งทั้งหมด ห้า ที่นะฮะ อยู่ที่ราคา สามหมื่น บาท ตก หกพัน บาทต่อที่นั่ง พร้อมรับเซต food and beverage มูลค่ารวม ห้าพัน บาทไปเลยต่อ หนึ่ง ห้อง glam สุดๆ บอกรักแบบไฮโซตะโกนเน่โดย Early Bird นะครับจะเปิดให้เราทุกคนได้จับจองกันแล้วเฉพาะวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จนถึงเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า เท่านั้น แล้วก็จะเป็นเฉพาะโซนยืนเท่านั้นนะ ที่จะได้ Early Bird ชาวแกรมไฮโซ วี ไอ พี และ วี วี ไอ พี จะราคาเท่าเดิมทั้ง สอง รอบนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด เวลา แปด โมงเช้าเป็นต้นไปก็จะเป็นรอบบัตรปกติทันที โซนดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้ถึงต้องย้ำเลยว่าช้าไม่ได้เด็ดขาด โดยคอนเสิร์ตจะเริ่มเวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไปของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะ ที่ฟินิกซ์แกรนด์บอลรูมชั้น ห้า ฟินิกซ์ประตูน้ำ อันนี้เดินทางง่ายสุดๆ และสามารถซื้อบัตรได้ที่แอป The Concert หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ benefit อื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถติดตามและสอบถามได้ทางเพจหรือช่องทางโซเชียลมีเดียของ Spectacle Concert ได้เลยนะครับ คอนแบบนี้ใครเร็วคนนั้นได้เซอร์ไพรส์พึบบอกแล้ว